สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ Product Expert Primus Autohaus ตอนนี้เราอยู่ในช่วง Primus Product Overview นะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ Mercedes-Benz E-Class Sedan ครับ ในรหัส E สามร้อย E AMG Dynamic นะครับ มีตัว E ต่อท้ายก็แปลว่ารถคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ สมรรถนะนะครับ เรียกได้ว่าโดดเด่นกันเลยทีเดียว เมื่อรวมทั้งเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน กับระบบ Plug-in แล้วเนี่ยให้แรงม้าสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร เรียกได้ว่าเป็นน้องๆซุปเปอร์คาร์กันเลยทีเดียวนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันเลยนะครับ ส่วนไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าอัจฉริยะ Multi Beam แอล อี ดี แต่ละข้างมีหลอดไฟ แอล อี ดี เล็กๆ อยู่ถึงข้างละ แปดสิบสี่ ดวง มีฟังก์ชันสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ รวมถึงเลี้ยวตามทิศทางของพวงมาลัยด้วยนะครับ มาทางด้านล้อนะครับ ให้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว และที่สำคัญมาพร้อมกับยาง Run Flat ด้วยนะครับ สามารถวิ่งได้โดยที่ไม่มีลมได้ถึงระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ และที่เห็นชัดเจนทางด้านนี้ก็คือป้าย อี คิว Power นะครับ นั่นคือสัญลักษณ์บ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถยนต์ระบบ Plug-in Hybrid ครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันต่อเลยนะครับ มาดูภายในกันต่อเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการมีการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ ทั้งความหรูหราและความสปอร์ตนะครับ และที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือหน้าจอครับ เป็นจอดิจิตอลขนาดใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง จอเนี่ยต่อกันเลยแบบ wide screen นะครับ สามารถควบคุมได้ทั้งจากการ touch control บริเวณด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ส่วนจอนี้และทางด้านนี้ควบคุมจอพวงมาลัยทำให้ไม่ต้องเสียสมาธิระหว่างการขับขี่พวงมาลัยนะครับยังเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตมีความเป็นท้ายตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยระบบการชาร์จแบบไร้สายนะครับ สามารถวางไว้แล้วก็ชาร์จมือถือของท่านได้เลยนะครับ และไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ คือระบบ Plug-in Hybrid ที่มีโหมดสำหรับเปลี่ยนการขับขี่ได้ตามใจเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะให้เป็นไฮบริดรวมกันได้เลยครับ ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความประหยัดในเวลาเดียวกันครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็เรียนเชิญมาที่ Primus Autohaus ของเรานะครับ อยู่บริเวณเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราครับ ที่นี่เรามีทั้ง Mercedes-Benz MercedesAMG และศูนย์บริการครบวงจรครับ ติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook เรานะครับ Primus Autohaus Instagram Benz Primus และก็อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ ได้ที่ LINE แอด แอท Benz Primus สวัสดีครับ